สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากบอลโลกโซนยุโรปเวลาเที่ยงคืน ลิธัวเนียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟินแลนด์ ทั้งสองทีมต่างตกอยู่ในช่วงขาลงกันทั้งคู่เลยนะคะ แต่เป็นฝั่งทีมชาติของลิธัวเนียเนี่ยดำดิ่งกว่าเยอะเลยค่ะ ภายหลังเนี่ยแพ้ถึง 7 เกมติดเลยนะคะ 2 เกมล่าสุดเนี่ยก็พลาดท่าเสียให้กับทีมชาติโคโซโวและทีมชาติโปแลนด์แบบทำประตูไม่ได้เลยละจ้ะส่วนสถิติเกมรับเนี่ยเสียประตูมาแล้ว 8 เกมรวดนะคะ คาดว่าค่ำคืนนี้ก็น่าจะโดนเจาะตะข่ายอีกเช่นเคยเลยจ้ะพี่ๆ ทางทีมเยือนเนี่ยผลงานก็ย่ำแย่เช่นเดียวกันนะคะ โดยทีมชาติฟินแลนด์ชนะ 1 แพ้ 4 จาก 5 เกมท้ายนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยสัญญาณดีก็คือว่าการคว้าชัยในหนึ่งเดียวนั้นเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเองนะคะ ตอนบุกไปชนะทีมชาติมอลต้ามาได้ที่ 1-0 ดูจากศักยภาพผู้เล่นแล้วนะคะ ต้องยอมรับว่าฟินแลนด์ดีกว่าเยอะเลยล่ะค่ะพี่ๆจ๋าเปิดหัวมาด้วยชัยชนะมาแล้วเนี่ยเกมนี้น่าจะเน้นเต็มที่และน่าจะบุกเอาชนะคว้าชัยสำเร็จได้ล่ะค่ะพี่น้องหยิบยกมาฝากจากบอลโลกโซนยุโรปเวลา 02:45 โปแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอลต้า เจ้าถิ่นโปแลนด์ผลงานเกมแรกพวกเขาเปิดบ้านเชือดลิทัวเนียไปได้ที่ 1-0 แมตช์นี้ได้เล่นในบ้านต่อเป็นเกมที่ 2 ต้องดวลกับมอลต้าทีมที่ผลงานเกมแรกแพ้คาบ้านต่อฟินแลนด์มาที่ 1-0 นะคะ มองว่าโปแลนด์เนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าด้วยขุมกำลังและทรงบอลก็ดูเหนือกว่าทีมเยือนเยอะเลยจ้ะพี่ๆและแน่นอนว่าเกมนี้พวกเขาต้องคว้าชัยชนะ 2 เกมติดต่อกันให้ได้ ดังนั้นน้องมองว่าเกมวันนี้นะคะ มั่นใจว่าเจ้าบ้านจะเดินเครื่องไล่บทขยี้แนวรับทีมเยือนเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนละจ้ะ หยิบยกมาฝากจากบอลโลกโซนยุโรปเวลา 02:45 บอสเนียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไซปรัส สนุกแน่ๆนะคะสำหรับคู่นี้เพราะเป็นเกมเปิดสนามในรอบแบ่งกลุ่มต่างฝ่ายต่างคว้าชัยมาได้กันทั้งคู่เลยจ้ะบอสเนียล่าสุดเพิ่งจะบุกเชือดโรมาเนียมาได้ที่1-0 เก็บ 3 คะแนนสำคัญออกมาได้แบบเนียนๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทีมเยือนไซปรัสก็เพิ่งจะเปิดบ้านทุบซานมาริโน2-0 มานะคะ แต่ก่อนหน้านั้นไม่นานก็เพิ่งจะบุกพ่ายโรมาเนียที่1-4 มาแบบชนิดสู้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ แต่บอสเนียเนี่ยเกรดบอลเหนือกว่าล่ะค่ะพี่ๆแต่น้องว่ามันไม่น่าจะง่ายนะ มันไม่น่าจะง่ายที่จะชนะไซปรัสแบบขาดลอย เพราะว่าไซปรัสเนี่ยค่อนข้างที่จะ สู้มาแบบรัดกุมวันนี้มาแบบรัดกุมแน่นอน น่าจะไม่แพ้ยับแน่ๆล่ะค่ะ เต็มที่เจ้าถิ่นอาจจะได้แค่เบียดชนะนะจ๊ะพี่ๆน้องว่าแบบนี้เชียร์ทีมเยือนไปดีกว่าค่ะ